ฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็อยู่กับเกม Identity V โอ้ my god งงกันใช่ไหมว่า อุ๊ย อะไรอ่ะ รีวิว skin อีทากัวอีกแล้วหรอ โอ้ my god ใช่เจ้าวันนี้เราก็จะมารีวิว skin อีทากัวนะจ๊ะ แต่อะไรเอ่ย รีวิวพร้อมประดับนะจ๊ะ วันนี้ประดับอีทากัวประดับน้ำแข็งนะคะ ของอัศวินราตรีหรืออีทากัวของเราเนาะมาขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วแบบมันเข้ากับ skin ชายล่องหนนะมันหิมะหิมะน้ำแข็งน้ำแข็งอะทุกคนก็คือแบบ น่าจะเข้ากันน่าดูก็เลยว่าจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะคะ คลิปรีวิวคลิปรีวิว skin ฮันคือช่วงนี้คือเยอะมากเออฉ่ำๆเลยคุณนา นะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อ อันอะไรนะ เดี๋ยวเราไปซื้อประดับแล้วก็เข้าไปดูในเกมกันดีกว่าก่อนจะไปดูนะคะ เดี๋ยวเราไปแนะนำร้านเติมเกมนะคะทุกคนไปดูกันเลย เลย นี่ CONYZ แนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน โอ้ my gosh คลิกเลย Clever Pay Game com เติม Identity V ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin สุดคุ้มนำโค้ด CONYZ ไปใส่ตอนชำระเงินก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก ว้ายลดเกิน เปย์ให้คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะจ๊ะ โอ้โห อ่ะว้ายพูดไม่ได้ อุ๊ยอะไรอะทุกคนตัวปั่นสี่ตัวอ้ายระเบิด ว้ายอะไรกันไม่รู้เนี่ยทุกคนคือฉันมารีวิวแต่ยูไม่ต้องมาทำตัวแบบนี้ได้ไหม ไหนคะมีใครอยู่แถวนี้ไหมเอ้ยอุ้ยอุ้ยเจอเลยแม่นางตัวดี ว้าย ข้ามทันโอเค ดูดขามาเอลซ่าฉันนะเอลซ่าตัวจริง <laughs> ฟาดไปเลยค่ะว้ายชอบอะเอฟเฟกต์มันน้ำแข็งน้ำแข็งเกินคุณนะ ว้าย อีกแล้วนะหล่อนหล่อนมุมเดิมเลยนะหล่อน ตายไปค่ะจ้วงทะลุไม้ Amazing Hitbox นะคะเหยียบไม้ไปก่อนค่ะนางล้มเร็วนะคะนางฟารูลดี้ให้นางปั่นนะคะถ้านางปั่นแล้วมันจะชิบหายไววอดนะคะเพราะนางปั่นแล้วมันเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ เลยโอ้โห ดอกว้ายตรงนั้นอะไรนะทนายเหรอจ้าลูกหนูปั่นมั่นเกิน ไหนขอดูดหน่อยอุ้ยอุ้ยนางเชื่อมเครื่องกันด้วยมันปั่นถ้านะถ้าถ้าหนูไม่มาช่วยเพื่อนเพื่อนจะขิดเอานะคะ ยังไงเอ่ยหนูจะมาช่วยใช่ไหม ใช่แหละ โอ้ย ไปค่ะพุ่งใต้ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพุ่งใต้ บิงเก็บไปเลยเพื่อความรวดเร็วทุกคน <laughs> บิงมาค่ะจังหวะนี้ยังไงเอ่ยว้ายลูก้า ช็อตขอบคุณสำหรับการช็อตนะคะ หนูก็เอาไปอีกหนึ่งแผลตัวปั่นกันหรอมิทติ้งตัวปั่นนะคะจังหวะนี้ ยังไงเอ่ย หยิบเลยค่ะมันน่าจะมาไม่ทันหรอก <laughs> อย่างนี้ทำฉ่ำเลยคุณนะเอาวางตรงนี้ค่ะ ว้าย หล่อนจะมาเก็บกระแสจิตหิว้ายคุณไม่ได้หล่อนจะมาเก็บกระแสจิตอะไรทางนี้พังไปเลยจ้ะ ไม่มีใครเข้าได้แล้วนั้นนอกจากอีนางนักสำรวจจะมาช่วยเพื่อนนะคะจังหวะนี้ หล่อนจะมาอะไรหล่อนจะอ้อมไปฮิวกันเหรอลูก หนูไม่ต้องอ้อมว้ายนางช่วยกันแล้ว เดี๋ยวนะเราต้องไปเอาอีนั่น อีฟาโรเรดี้ อย่าเพิ่งไปรอฉันด้วย นางฟาโรแลดี รอฉันก่อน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  ว้าย ว้ายตายไปเลยว้ายอุ้ยเกือบโดนนางพับไม้ใส่เหยียบไม้ไปก่อนค่ะอุ้ยนางไปฮิวกันแล้วว้ายนางจะนางไปด้วยกันแล้วตรงนั้นน่ะว้ายเราต้องรีบแล้วค่ะทุกคนเราต้องซิ่งตามพวกนี้ไปเราเป็นสกอยเกิร์ล นะคะดูดมาค่ะน้ำมาดูดน้ำแข็งมาค่ะก็แอนแวนแวนค่ะทุกคนเราต้องแวนนะคะแอน เราต้องแวนค่ะเพื่อความรวดเร็วอย่าให้นางได้ฮิวกันนะคะมันจะ เราจะทำการ เราต้องรีบตีนะคะเราต้องรีบทำร้ายร่าง ทำร้ายนางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนาง ฮิวกันแล้วมันจะแย่ ดูดค่ะจังหวะนี้ โอ้โอ้โอ้ ไปค่ะแวนกระโดดกระโดดกระโดดตามมัน กระโดด อืม ตุยว้ายฉ่ำเกินคุณนะ นางน่าจะไปฮิวกันนะสองคนนั้นนะถ้าไม่ฮิวก็จะหวานหมูนั่นไงนางฮิวกันแล้วเออฮิวกันลดเกินฮิวกันไรเกินไม่ใช่ลดเกินสิเออ แล้วก็จิบนางมาวางแถวแถวห้องบ้านเล็กก่อนนะ อุ้ยเสียดายตรงนี้ไม่มีห้อง วี ไอ พี นะคะ นางปั่นตรงไหนกันเอ่ย ดูดมาก่อนเราเห็นล่าสุดลูก้าอยู่ไหนไม่รู้อุ้ยแต่หูขึ้นแล้วนะว้ายอีลูก้า ฉันเห็นนะ ฉันเห็นนะลูก้าหล่อนมาอะไร อุ้ย อุ้ย จะไปไหนจิกวิกมันมาว้ายมันเอาตัวบัง ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรค่ะ คน ตีนี่ก่อนไม่ให้ไป เดี๋ยวฉันจะแหวนตามอีนะคะรถมอเตอร์ไซค์แอน แอนพุ่งแบบน้ำแข็งแบบนางเอกหมอลำว้ายมาเลยมาเลยค่ะยังไงคะ ปิงจวงล้มสองอีนั่นทำอะไรปั่นเฉย โอเคเดี๋ยวเราหยิบอีนี้ขึ้นมาวางก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราแหวนไปเอาอีนั่นบ้านเล็กก่อน วางไปเลย นางน่าจะใช้เวลาประมาณสามร้อยชาติต่อชั่วโมงต่อวิในการเดิน เดี๋ยวเรา เราต้องพุ่งเราต้องเราต้องเร็วนะคะถ้าเราไม่เร็วเดี๋ยวเซอร์มันเร็วกว่าเดี๋ยวมันชนะค่ะ เราต้องทำทุกอย่างให้รวดเร็วทันใจ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเราแพ้ ยังไงคะมาแล้วค่ะหูขึ้นมาแล้วอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนจ๊ะ พี่อยู่ไหนเอ่ย พี่อยู่ไหนจ๊ะ นางไม่ช่วยอุ๊ยนางไปช่วยนุ่นนางขายเพื่อนเลยเว้ยอีพวกขายเพื่อนเศร้าต้องไม่มีสิทธิ์รอด ยังไงคะเราเรารออยู่มุมนี้นะคะเราไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเราเก็บดูดเก็บ skill ไว้ก่อนอุ๊ยนู่นนู่นเราเห็นละพุ่งไปค่ะเราเจอแล้วนะคะพุ่งไปค่ะ เนียนมากเลยลูกหัวเขียวจากดาวอังคารก็มองเห็น โอ้ย โอ้ยนี่ฉ่ำเลย ยังไงดีคะจังหวะนี้ เราต้องหา เราต้องหาอีนักสำรวจอ่ะมันไปไหนเอ่ยแต่ว่าไปทุกคนเอฟเฟกต์กับ skin นี้คือเข้ากันสุดๆว้ายหูไม่ขึ้นฝั่งนี้น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะ ไปไหนเอ่ยจ๊ะไปไหนจ๊ะ มีคนอยู่แถวนี้ใช่ไหมจ๊ะฉันรู้นะ ว่าหูขึ้นแถวนี้ โอ้ยเธออย่าทำให้ฉันเสียเวลาเลยปะเธออย่าทำให้ฉันเสียเวลาเลยปะออกมาก็จบแล้วหนู นางอยู่ไหนวะ เธอเธอคิดว่านางอยู่ไหนฉันว่า นางก็น่าจะอยู่แถวๆนี้ละมั้ง เราต้องหาแหละยังไงคะแอบแถวนี้ไหมเอ่ยยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราต้องหาดีๆนะคะอีพวกนี้มันชอบทำตัวเป็นมด โอ้เกมซ่อนแอบปะเนี่ยลูกหนูหนูมากดโหมดซ่อนแอบปะ มีหูไม่ขึ้นละ เนี่ยหูขึ้นฝั่งเนี่ยทุกคน งงไหมเนี่ยทุกคนไม่ใช่นะเนี่ยหูมันขึ้นแถวๆเนี้ย อืม อยู่ไหนอ่ะ อุ๊ยมันแอบในศพค่ะอีนี่มันแอบในศพ เอ้ยอีนี่มันแอบในศพ เออเอาอีนี้ไปก่อน ว้ายทำตัวแอบในศพนะคะ ยังไงเอ่ย บิงตวงศพค่ะชีวิต บอกแล้วอย่ามามั่นกับพี่แอบในศพเหรอคะพี่เห็นอะไรไม่รู้วุบวับวุบวับเมื่อกี้แวบๆ ฉ่ำเกินนะคุณนะ เอฟเฟกต์ก็สวย skin ก็สวยเข้ากันสุดๆฮัลโหลทุกคนคลิปเป็นยังไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ โอ้ my god คลิปนี้ก็คือสนุกมากคือแว้นตามเซอร์มันมากเจอ meeting คนปั่นไฟนะคะ ก็เจอไปเลยค่ะ อีทากัวน้ำแข็ง เออ ฉันคือเอลซ่าตัวจริงแม่นางฟาโรห์เธออย่ามามั่นค่ะ เออ ฟินฟินเวอร์เก็บสี่นะคะ ก็คือ you know เกลียดมากนักสำรวจคือไปสิงศพอะทุกคนทำตัวเป็นแบบหนอนใยเวอร์ก็คือแบบฉันหาไม่เจอคือหูมันขึ้นอะฉันคือแบบประสาทหลอนไปแล้ว <laughs> จะเป็นบ้า เออ ก็คือก็เก็บสีนะคะสวยๆเลย เออ ก็คือช่ำๆนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปหน้าจะรีวิว skin อะไร รอติดตามกันเลยนะคะ แต่ตอนนี้ขอไปตัวไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย